สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารัก เรื่องสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว เรามาเรียนรู้ เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ จะเป็นการสรุปนะ สัตว์สามารถแบ่งออกได้หลายประเภทนะคะ สัตว์ได้แก่สัตว์ป่า สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่าก็จะอาศัยอยู่ที่ป่านะคะ มีสัตว์ป่าเยอะแยะ หลายชนิดที่เราเรียนไปมั่งแล้วนะคะ และอาหารของสัตว์ป่าก็คือหากินเองตามธรรมชาติ ตามป่าตามเขานะคะ สัตว์เลี้ยงจะอาศัยอยู่กับผู้คนหรืออาศัยอยู่กับเรา เราต้องให้อาหารให้ที่อยู่นะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เวลาสัตว์เจ็บป่วย เราก็ต้องดูแล หรือเดี๋ยวนี้เขามีการฉีดวัคซีนอย่างเช่นแมวหรือสุนัขนะคะ ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มก็เหมือนกันดูแล เขาจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปแม่ครูมีวิดีโอสัตว์น่ารักให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ และเราพบกันในช่วงบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้าล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้าล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ